ทุจริตแล้วนะ
ครับ
เพื่อประโยชน์ของตัวคุณ นะครับแล้วก็บิดเบือนข้อมูลข่าวสารเล็กๆน้อยๆก็เอา นะไปของในที่สาธารณะนี่ไปหยิบมาเฉยๆดอกไม้ดอกเดียวนะ
ครับ
ก็ผิดแล้วไปที่บ้านเขาเนี่ยหยิบไม้จิ้มฟันเข้ามาอันนึงไม่บอกกล่าวใส่กระเป๋ากลับเขาให้จิ้มตรงนั้น ก็ผิดแล้ว
แม้แต่วิสาสะไปหยิบของเข้ามาโดยไม่บอกเจ้าของ
ใช่
แม้เขาจะมีเจตนาให้ก็ยังมีความผิดต่อจริยธรรมเลยใช่ไหมครับ
ผิดแล้วเพราะฉะนั้นการที่มีจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญก็หมายความว่าคนจะทำงานการเมืองนั้นคุณต้องมีศีลธรรมจริยธรรมสูงกว่าคนทั่วไป
ครับ
ในพฤติกรรมปฏิบัติในทุกแบบไม่ใช่เมาเข้าประชุมคอรอมอพอก็ถามพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็บอกว่าไม่รับอย่างรองนายกนะครับบางคนเนี่ยในรัฐบาลชุดนี้
อืม
นะ ร้อยตำรวจเอกอะไรล่ะ เฉลิมใช่ไหมล่ะอ่านะก็ก็เห็นว่าแล้วก็มันไม่ได้อย่างนี้นะครับเพราะว่าแล้วก็ต้องเป็นแบบอย่างไม่ใช่ไปประชุมแล้วก็
ครับ ครับ
ให้คนอื่นตอกบัตรนี่มันทุจริตชัดๆนะ
ครับ
ถ้าเป็นคนในโรงงานนะเขาไล่ออกนะ
ครับถ้าเป็นถ้าเป็นแบบคนงานแล้วก็ตามระเบียบของข้อบังคับการทำงานถือว่าอันนี้เป็นการทุจริต
อ่า ไม่ใช่เขาบังคับเลยตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเลยครับศาลฎีกาก็มีคำพิพากษามาแล้ว
ครับ นายจ้างก็สามารถไล่ออกได้เลย
ไล่ออกเลยเพราะว่าเป็นการทุจริตทำให้นายจ้างเสียหายคุณหลอกเขาเนี่ยว่ามาทำงาน
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วคุณไม่ได้ทำถ้าคุณกินเงินเดือนเขานะ
ครับ
เนี่ยอย่างเนี้ยเขาไล่ออกหมดแล้วนะเนี่ยแล้วใครจะทำอะไรเนี่ยกินเงินเดือนไหมเนี่ย
ครับ ครับกินเงินเดือนครับ
แล้วกินเงินเดือนใครอ่ะ
ของประชาชนทุกคนในประเทศนี้อ่า
อ่าแล้วประชาชนยังยังมึนอยู่เลยทำไมไม่ไล่ออกตั้งร้อยกว่าคนนะ
ครับ
ถ้าสอบสวนได้ว่าเป็นเรื่องจริงกระบวนการเหล่านี้เราร้องเรียนไปไหนเนี่ย กลไกของรัฐธรรมนูญนี่ทำงานหรือไม่
ครับ
แล้วเนี่ยจึงพยายามใช้กลไกที่มีตามรัฐธรรมนูญเพื่อพิสูจน์ว่า ทำงานได้หรือเปล่า
ครับ
ถ้าทำงานไม่ได้เราก็ต้องหาทาง
จัดการ
จัดการแก้ไขกันใหม่ว่าถ้าแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องออกแบบใหม่
ครับ
นะต้องหาวิธีการเปลี่ยนแปลงการเมืองแบบใหม่ออกแบบใหม่ไม่ใช่ยอม
ครับ
ไม่ได้กลัว
ครับ
ฉะนั้น เมื่อไป ถามแล้วเห็นว่ามันน่าจะผิดจริยธรรมด้วย เมื่อผิดจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ว่าด้วยจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะ ถ้าเห็นว่า ข้าราชการการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือว่าข้าราชการประจำหรือว่า หน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยผู้ที่ดำรงตำแหน่งเหล่านี้ทำผิดจริยธรรม ถ้าเป็นกรณีที่ร้ายแรงเนี่ยก็สามารถนำเรื่องไป ยื่นให้ปปช
ครับ
นะและปปชจะได้พิจารณา ถ้าปปชได้พิจารณา เสียงเกินครึ่งหนึ่ง
ครับ
ปปชกี่คนก็ตามเห็นว่าเป็นเรื่องร้ายแรงเป็นเรื่องจริงก็ส่งเรื่องให้ประธาน
ครับ
วุฒิสภา
ครับ
ประธานวุฒิสภาก็สามารถนำไปถอดถอนตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบได้
ครับ
นะโดยอาศัยเสียง สามในห้า และ นั่นอีกส่วนหนึ่งนะ
ครับ
และสามารถนำเรื่องไปให้อัยการสูงสุด นำไปฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ได้ด้วยทางหนึ่งด้วย
ครับ อันนี้อันนี้ต้องผ่านปปชไหมครับในการไปอัยการ
ต้อง ต้องผ่านปปช
ปปชคือปปชก็ทำสองทางคือไป วุฒิสภา
อ่า
เพื่อถอดถอนแล้วก็ไปอัยการเพื่อฟ้องเป็นคดีอาญาต่อไปครับ
อ่า อ่าและ
ครับ
ถ้าอัยการเนี่ย บอกว่าที่ปปชเสนอเนี่ย
ครับ
มันเหตุผลยังไม่เพียงพอน้ำหนักไม่ได้
ครับ
อัยการไม่ฟ้อง
ครับ
แต่ถ้าส่งไปปปชปปชยังมีเหตุผลอยู่
ครับ
ต้องตั้งคณะทำงานครึ่งหนึ่งมาจากอัยการครึ่งหนึ่งมาจากปปช
ครับ ครับ
ถ้าทำงานแล้วสรุปไม่ได้ว่างั้นเถียงกันไปจำนวนเท่าๆกันนะนะ
ครับ
ปปชก็มีอำนาจฟ้องเอง โดยจ้างทนายเรียกฟ้องเอง กรณีก็เคยเกิดขึ้นแล้วเรื่องรถเรือดับเพลิง
ครับ
จำได้ไหมปปชฟ้องเองนะ
ครับอายะ
ส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดอัยการบอกว่าไม่พอฟ้อง อัยพอปปชก็ต้องฟ้องเองเนี่ยตอนนี้คดียังอยู่นะ
ครับ ครับ
อยู่ที่ศาลและปปชต้องจ่ายเงินถึงสองร้อยล้านจากเงินภาษีประชาชนเหมือนกัน
ครับ
จ้างทนาย โอ้ยคดีนี้ทนายรวยเลย
ครับ
แต่ทนายก็บอกว่าต้องใช้คนเยอะเพราะเรื่องมันใหญ่
ครับ
นะเรื่องระหว่างมีรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีผู้ว่ากทม จำเลยเยอะแยะไปหมด
ครับ
นะก็เลยเรื่องนี้ยังอยู่
ครับ
นั่นนั่นก็อีกทางหนึ่งแต่ว่าเมื่อปปชลงมติเสียงเกินกึ่งแล้วเกินกึ่งนะ
ครับ
ส่งเรื่องไปให้ประธานวุฒิ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองผู้นั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที นะ
งั้นขั้นตอนวันนี้ก็คือมาถึงจุดที่ว่า นายกรัฐมนตรีเองก็ยังไม่ยอมสั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายตามที่ผู้ตรวจการแผ่นดินบอก
เท่าใช่เท่าที่ฟังคำสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของกระทรวงต่างประเทศก็ตัวเองไม่เกี่ยวอะ
ครับ
แล้วก็ แต่แต่ยังไม่ได้หนังสือตอบเป็นทางการ มาอย่างที่ผู้ตรวจการแผ่นดินวันวันนี้ไปแล้วยังไม่ได้ไอ้ที่ไปตามเนี่ยเพราะว่าทราบว่า
ครับ
มีเอกสารมาแล้วแต่ยังไม่ถึง
ครับ
ทีนี้ต้องดูว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะไปยื่นอีกทีนะสิบเวลาสิบโมง เพื่อ
เรื่องที่ไหนครับ
ยื่นที่ผู้ตรวจการแผ่นดินว่า
ครับ
ดังนั้นก็ กรณีเช่นนี้เนี่ยคือเรียกว่าเอาอีกดอก ดอกเนี่ยเป็นเรื่องการทำผิดกฎหมาย
ครับ
ว่าไปแต่ดอกนี้เผื่อว่าไปทางนั้น คือไปได้หลายทาง
ครับ
ไปศาลปกครอง ไปดอกนี้ก็จะไปให้ตรวจสอบว่า ในเมื่อผู้จัดการแผ่นดินวินิจฉัยแล้วว่าผิดระเบียบกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งก็เหมือนกับผิดกฎหมาย
ครับ
ฉะนั้น ก็ ในฐานะที่ผู้ร้องก็ยังมีความเห็นว่าเมื่อผิดกฎหมายกฎหมายมันต่ำกว่ามันต้องผิดจริยธรรมอย่างแน่นอน ก็ทำเรื่องให้ผู้ตรวจการได้วินิจฉัยดูที่ว่า แล้วเมื่อผิดกฎหมายตามความเห็นของท่านเนี่ยคิดว่ามันผิดจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองไหม
ด้วยไหมครับ ครับ
ถ้าผิด ท่านก็ต้องส่งเรื่องให้ปปช
ครับ
อีกทางหนึ่ง ส่วนไปทาง ศาลก็ไป
ครับ
นะครับและเรื่องนี้กฎหมายบอกว่าต้องรีบดำเนินการให้เร็วที่โดยเร็ว โดยไม่ชักช้า
ครับ
ทีนี้ก็ต้องเกาะติดกัดไม่ปล่อยติดตามเพื่อพิสูจน์กระบวนการ ทำงานของกลไกของรัฐองค์กรอิสระต่างๆว่ามีคุณภาพศักยภาพแค่ไหน
ครับ
คุ้มไหมกับที่ประชาชนเนี่ยจ่ายเงินจ้างไว้เยอะแยะไปหมดเลย นะวันนี้บรรดาเห็นไหมสสอะไรต่างๆเราเห็นแล้วมันไม่ค่อยคุ้มแล้ว
ครับ
หลายหลายอย่างไม่ค่อยคุ้มแล้ว
ครับ
นะแล้วยังมีการโกงการทุจริตคอร์รัปชันกันอีกเนี่ยฉะนั้น การเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนคราวนี้ก็ต้องพิสูจน์ และถ้า มันไม่สามารถพึ่งอะไรไม่ได้ นะคนที่กินเงินเดือนภาษีเราพึ่งไม่ได้สุดท้ายประชาชนก็
ครับ
ก็ต้องพึ่งตนเอง
ครับคือความเข้าใจของประชาชนก็คือ พฤติกรรมที่ออกมาหรือพฤติการที่ออกมาเนี่ยความเข้าใจของประชาชนโดยไม่ต้องสงสัยอะไรคือเชื่อว่าเป็นการออกพาสปอร์ตโดยไม่ชอบ คำถามก็คือ ฟ้องเอาผิดโดยตรงเลยได้ไหม ไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไรเลยเนี่ยฟ้องโดยตรงจากประชาชนเลย
อ่านี่คือเป็นปัญหาไงพอประชาชนไปฟ้องโดยตรงอ่าอย่างที่
ครับที่ที่ถามเข้ามาครับ
น้องชัยวัฒน์เคยน้องชัยวัฒน์เคยไปฟ้องใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เรื่องเนี้ย เนี่ยเรื่องเรื่องเป็นปัญหาเขาบอกว่าไม่ใช่ผู้เสียหาย
นี่ครับอืม
เนี่ย ฉะนั้น ผมถึงบอกว่า ถ้าจะแก้กฎหมายใครกล้าหาญชาญชัยไหมมีอำนาจ
ครับ
ถ้าผมมีอำนาจเนี่ยผมจะแก้กฎหมายว่า
เพราะจริงๆแล้วต้องถือครับครับ
เรื่องสาธารณะเนี่ยประชาชนต้องเป็นผู้เสียหายทุกเรื่องเพื่อให้ได้ฟ้องเองได้
ตรงนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ของประเทศนี้แล้วประเทศไทยแล้วว่าการวินิจฉัยจากฝ่ายตุลาการโดยบอกว่าประชาชนไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
จะต้องมีการให้คำนิยามใหม่
คือต้อง
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองเกี่ยวกับการเมือง
ต้องแก้กฎหมาย
ครับ
ต้องแก้กฎหมายว่าเรื่องกรณีที่การทุจริตการโกงทรัพย์สินของชาติถ้าเราจะปราบการคอร์รัปชันกันนะ
ครับ ครับ
เนี่ยมีคนที่มารณรงค์ติดป้ายเราต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ย ถามว่าแล้วคุณจะทำไง
ครับ
ขอถามหน่อย ก็ไม่มีทำอะไรก็ได้ต่อต้านและแสดงว่าแค่นั้นเอง
ครับ
ฉะนั้นกฎหมายต้องออกมารองรับว่ากรณีเช่นนี้ต้องการทุจริตคอร์รัปชัน โครงการ
ครับ
งบประมาณหรือว่าการให้ทำ
การปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบของ
ความสูญเสียต่อประโยชน์ของประเทศชาติเพราะถ้าเราบอกว่าประชาชนคือเจ้าของอำนาจอธิปไตย
ครับ
เห็นไหมมาตราสามรัฐธรรมนูญบอกว่าประชาชนคือเจ้าของอำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน
ครับ
ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเป็นของประชาชนแต่พอเขาโกงประชาชนประชาชนฟ้องไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายเอออะไรกันเนี่ย
อืม มันก็เลยขัดแย้งกันในหลักการของกฎหมาย
อ่า มันขัดแย้งที่จริงมันก็ถ้ากลไกของรัฐมันทำงานมันก็ไปได้
ครับ ครับ
ในประเทศทั่วโลกเขาไม่ได้มีปัญหา แต่อัยการไม่ฟ้องจะทำอะไรไหม
ครับทำอะไรไม่ได้เลยเอาผิดไม่ได้ครับ
อ่าตำรวจตำรวจบอกไม่ฟ้องตำรวจรัฐตำรวจเรียบร้อยแล้ว
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขาไปคุมตำรวจคุมอัยการ
เรียบร้อย
กระบวนการต่างๆหยุดหมดเลย
ตำรวจนักโทษคุมหมดแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมประเทศนี้จบ
เพราะมีวันนี้ก็พี่ให้อยู่แล้วครับ
อ่าก็จบตำรวจก็ไม่ฟ้องสมมติว่าอัยการก็ไม่ฟ้องประชาชนความเสียหายของประเทศทำไง
ครับ ครับ
พอประชาชนเดินขบวนมากๆมันก็ปราบ
ก็หาว่าไปทำให้เกิดความไม่มั่นคงขึ้น
หาว่าทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดความมั่นคงของรัฐตกลงมันบ้านเมืองจะอยู่ตรงไหน
ครับ
ฉะนั้นถ้ากลไกเหล่านี้นะที่เราที่ไปพยายามไปนำเสนอเรื่องร้องเรียน ให้พิจารณาเพื่อให้กลไกทำงาน ถ้ากลไกทำงานประชาชนก็ไม่ต้องไปเดินขบวน
ครับ
นะไม่พวกเรานี่เดินนักเดินขบวนนะทั้งไม่อยากจะเดินเลยต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าพวกซาดิส
ครับ
เพราะว่าอยากให้กลไกทำงานแล้วประชาชนก็จะเชียร์กลไกต่างๆไม่ต้องมาเข้าข้าง ไม่โดยไม่มีอคตินะขอให้ท่าน
คือคือไม่คือไม่ต้องมาเอาใจประชาชน
ไม่ต้อง
ทำให้มันถูกต้องตามหลักตามเกณฑ์ที่ควรจะเป็น
อขอให้ท่านรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเหมือนกับที่ท่าน
ครับ
ถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนที่ท่านจะรับตำแหน่งทุกตำแหน่ง
ครับ
ต่อหน้าพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งมีพิธีกรรมให้ชัดเจนอยู่แล้วว่าท่านกำลังจะไปรับหน้าที่เพื่อถือประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง
ก็มีคำพูดชัดเจนนี่ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ครับ
จะซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะพิทักษ์รักษาไว้
ครับ
นะซึ่งรัฐธรรมนูญและจะบริหารบ้านเมืองเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
ครับ
ทั้งจะปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายด้วยความซื่อสัตย์ทุกประการก็คุณก็พูดอยู่ตลอด แล้วคุณทำไหมล่ะ
ครับ
ฉะนั้นกลไกต่างๆขอให้ตรวจสอบขอให้ทำ ถ้ากลไกทำโดยสะอาดนะเป็นกลางแล้วก็ยึดประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนประชาชนก็สนับสนุน บ้านเมืองก็รอดพ้นจากความหายนะ
ครับ
ทิศทางออกของประเทศมันก็ไปได้ โดยใช้กลไกต่างๆเหล่านี้ แล้วเราจะเห็นไหมครับว่า วันนี้ไปถามเด็กที่ไหนก็ได้ ว่าการที่ออกหนังสือเดินทางให้กับนักโทษชายทักษิณ <laughs> คุณคิดว่าคุณไม่เกี่ยวกันเลย
ครับ
คุณบอกว่าไร้เดียงสาไม่ ไร้เดียงสาเลย หลายครั้งจำได้ไหมวันที่สี่ตุลาปีที่แล้ว
ครับ
ตอนเขาจะปรับครม.สภาล่มเลย
ครับ
ไปฮ่องกงไปหาเจ้านายกันหมด
ครับ
เอาวันนี้สดๆเนี่ยนี่เขาเขาไกลก็มาในพรรคในคือมันมันเต็มที่แล้วอ่ะการเจรจากับ
อ่า
ผู้แทน บี อาร์ เอ็น
ครับ
นายกมาเลเซียก็ยังบอกว่าเนี่ย นักโทษเนี่ยเป็นคนประสานมา
ครับ
และตกลงเนี่ย น้องมีรัฐธรรมนูญอีก มาตราหนึ่งนะ
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยบอกว่าการ บรรดาสสหรือผู้บริหารประเทศจะต้องไม่ตกอยู่ในอานัตการครอบงำ ใดๆ
ครับอันนี้ยืนยันยืนยันที่ท่านสมศักดิ์ได้บอกกับพี่น้องประชาชนก็คือ ก่อนมีการประชุมของพรรคเพื่อไทย รายงานข่าวจากไทยโพสต์นะครับบอกว่า ในขณะที่การประชุมของพรรคเพื่อไทย จะต้องมีการประชุมก่อนวาระการประชุม พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ได้สกายว่า ทุกคนไม่ต้องวิตกกังวลว่าตนจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ เรื่องนิรโทษกรรมหากสส เอาไงก็เอาอย่างนั้น แต่ขอให้เรารักสามัคคีกันมองอะไรกันให้ครบถ้วนทุกมิติ แล้วเขาก็ใส่เครื่องหมายคำพูดนะครับบอกว่า ผมบางทีก็แปลก ให้ข้อคิดให้คำแนะนำปรึกษากับเขาได้ แต่ตัวเองกลับเหมือนกับต้องลอยคออยู่กลางมหาสมุทร บางครั้งก็ถามตัวเอง ไปผลักดันคนโน้น ไปอยู่ตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้ แล้วตัวผมเองล่ะ จะกลับบ้านยังไง คนก็มีหลายประเภท บางคนก็อยากช่วยให้ได้กลับ บางคนก็บอกว่ารักผมนะ แต่อย่าเพิ่งให้ผมรีบกลับมาเลย เพราะเดี๋ยวตัวเองจะไม่สำคัญ ไม่ต้องห่วงผม ยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ เมื่อไหร่จะรบกวนพวกท่านจะบอก แต่ตอนนี้อยากทำให้พรรคเข้มแข็ง ใครอยากคุยกับผมก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอก ว่างๆ ให้โทรกลับหน่อย มีเรื่องจะปรึกษา นี่เป็นการสกายจากทักษิณ
อืม
แล้วก็บอกด้วยว่า เรื่องรัฐธรรมนูญ เดี๋ยวสสกับสวจะเสนอให้แก้รายมาตรา นี่เป็นคำบอกทักษิณนะครับ
อืม
ส่วนวาระสามที่ค้างอยู่ก็ให้ค้างไป ส่วนรายมาตราก็ให้ทำไป ไม่ต้องรอ ดีกว่าอยู่เฉยๆ เรื่องที่ควรแก้ไขคือ มาตราเกี่ยวกับการยุบพรรคคือมาตรา หกสิบแปด หนึ่งเก้าศูนย์ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ หนึ่งเก้าศูนย์ ถ้ากฎหมายเข้าก็ควรอยู่ในห้องประชุมห้ามขาด รัฐมนตรีขอให้เวลากับการเมืองด้วย เรามัวแต่สนใจประเทศ ไม่สนใจการเมืองไม่ได้ ต้องสมดุล ต้องไปด้วยกัน แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากหลังจากพันตำรวจโททักษิณสกายเสร็จ บรรยากาศก็เริ่มตึงเครียดอ่ะก็พูดให้ฟังเท่านี้ก่อน
อืม
แต่นี้ช่วงหน้าจะฟังความเห็นท่านว่า คนที่ต้องรักษากฎหมาย แต่ต้องไปรับใช้คนหนีคุก บ้านเมืองจะไปยังไง
ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ครับ